สองซุปเปอร์แห่งเมืองไทยพร้อมลุยศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ สุดมั่นมีดีจะเป็นแชมป์ทั้งคู่ สวัสดีครับแฟนมวยวันนี้ก็จะมาพูดถึงศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่คลอดโผสองคู่เอกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคู่ระหว่างตะวันฉายจะรีแมตช์กับซูบอนนะครับเป็นภาคที่สองแล้วก็ซุปเปอร์เล็กจะดวลกับนิโคคาริโลนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นสองคู่เอกที่โคตรน่าดูนะฮะโอ้โหก่อนหน้านี้เนี่ยบอสชาตรีก็เคยประกาศไว้แล้วว่าสองคู่นี้เนี่ยจะได้เจอกันภายในปีหน้าแน่นอนครับแล้วก็ สมการรอคอยนะฮะจัดให้ลงศึกใหญ่เลยนะนั่นก็คือศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอพูดถึงคู่เอกคู่ชูโรงก่อนนะฮะคู่ระหว่างตะวันฉายกับซูบอนนะฮะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยซูบอนเคยประกาศอย่างรีแมตช์ชิงแชมป์กับตะวันฉายนะครับโอ้โหแล้วก็สมใจอยากซูบอนนะครับบอสชาตรีจะให้คำขอบอสชาตรีก็เลยลั่นวาจาว่าเออจะให้ซูบอนเนี่ยไปรีแมตช์ชิงแชมป์กับตะวันฉายแน่นอนครับหลังจากที่ซูบอนทำได้นะครับสามารถเอาชนะโจณัฐวุฒิแบบโอ้โหชนิดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเอาชนะแค่ยกแรกนะครับ โดยว่ากันว่าถ้าสู้บอลได้แก้มือกับใครเขาไม่ค่อยจะพลาดนะครับก็จะสามารถล้างตาได้ตลอดเลยนะฮะโอ้โหต้องรอลุ้นรอพิสูจน์กันว่าเขาจะล้างตาตะวันฉายได้หรือเปล่าครับเพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือสู้บอลเขาอยากเป็นแชมป์ทั้งสองกติกานะครับเป็นเข็มขัด แชมป์โลกทั้งสองกติกาทั้ง MuayThai และคิกบ็อกซิ่งนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่งานง่ายนะครับที่จะเอาชนะตะวันฉายได้เนี่ยแต่มันก็ไม่ยากจนเกินไปจน แบบว่าเออจนแบบไม่มีทางสู้นะครับมันก็พอมีหนทางสู้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีทางสู้เลยแต่ งั้นอย่างนี้นะครับเออซูบอลเนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมตัวไปอย่างดีนะครับเตรียมที่จะแก้มือเตรียมที่จะมาเออ แก้เกมตะวันฉายให้ดีนะครับแล้วก็เตรียมร่างกายให้ดีด้วยอย่าแผ่วปลายโดยเด็ดขาดนะครับอย่างไฟที่ซูบอลเคยแพ้ตะวันฉายมาเนี่ย ซูบอลก็แผ่วปลายนะครับช่วงยกสามยกสี่ยกห้าเนี่ยเริ่มจะหมดนะครับโดยเฉพาะช่วงยกสี่ยกห้าเนี่ยเออเห็นได้ชัดเจนว่าเริ่มจะแผ่วไปนะครับโอ้โหเจอตะวันฉายตีป้าป้าป้าเข้าไปเนี่ยก็มีแบบยุบมีย่นให้เห็นได้เหมือนกันนะครับพอต้องไปแก้ลูกนี้มานะครับถ้าอยากจะเอาแชมป์โลกจากตะวันฉายไปได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยต้องแก้ลูกถีบกับลูกเตะตะวันฉายนะเพราะตะวันฉายเนี่ยเตะหนักแล้วก็ถีบแรงนะครับโอ้โหอย่างไฟที่เจอเจอกันมาเนี่ยก็ถีบแล้วก็เตะกระเด็นกระดอนเลยนะฮะซูเปอร์บอลเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่า งานยากอยู่นะครับงานหยาบอยู่ว่าตะวันฉายทั้งสดทั้งได้หนักครับได้ลูกหนักลูกแข็งแกร่งนะครับโอ้โหแต่ถ้าเรื่องฝีมือเรื่องความเร็วเนี่ยซูเปอร์บอนไม่แพ้แน่นอนครับโอ้โหต้องรอพิสูจน์กันนะครับว่า ซูเปอร์บอนไฟนี้จะสามารถแก้ทางตะวันฉายได้ไหมนะครับโอ้โหต้องรอลุ้นกันนะครับ และที่แฟนมวยรอคอยนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของซูบอนนะครับแฟนมวยหลายคนก็จะหาว่าซูบอนเนี่ยขี้โม้ขี้คุยเกินไปหรือเปล่านะครับโอ้โหเขาเป็นนักชกที่พูดสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับเขามั่นใจตัวเองสูงนะครับในความคิดส่วนตัวผมผมก็เลยมองว่าเออมันก็เป็นสีสันนะครับเป็นสีสันของวันแชมเปี้ยนชิพนะครับที่เขาอาจจะให้บทซูบอนพูดแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้มีสีสันจะได้สร้างความบันเทิงนะครับก่อนที่จะ ชกนะฮะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่จะมีคอนเทนต์มีสีสันบ้างนะครับ และอีกคู่นะครับก็เป็นคู่เอกก็ดูเดือดไม่แพ้กันนะครับคู่ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับนิโคคาริโลนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยก็ถูกคู่ถูกเวลานะครับนิโคเขาก็ โพสต์ก่อนหน้านี้นะครับโพสต์ใน ไอ จีเนี่ยเขาเนี่ยอยากเจอกับซุปเปอร์เล็กมากๆครับหลังจากที่ซุปเปอร์เล็กโค่นแฮกเกอร์ตี้ลงมาได้นะครับโอ้โหนิโคก็ได้โพสต์ลงไอจีทันทีนะครับว่าเออเขาเนี่ยจะเป็น and the new เป็นแชมป์คนใหม่นะครับก็นี่แล้วก็มีรูปมงกุฎด้วยนะครับโอ้โหแล้วก็โค้ช เจ พี สกาลาเซอร์นะครับโค้ชคู่ใจของ ไอ้นิโคเนี่ยก็ได้โพสต์ประมาณว่าเออนิโคนี่แหละจะเป็นไอ้ราชันในรุ่นแบนตัมเวทคนใหม่นะครับโอ้โห อย่างนี้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็นะซุปเปอร์เล็กแบบไม่ตอบโต้อะไรนะครับซุปเปอร์เล็กก็เฉยๆนะครับซุปเปอร์เล็กเขาเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับไม่ให้ตอบโต้อะไรมากมายนะครับรอเจอบนเวทีดีกว่านะครับไม่พูดเยอะนะครับ ซุปเปอร์เล็กยังไงก็คือซุปเปอร์เล็กนะครับเขาเน้นการกระทำมากกว่าคำพูดนะครับเขาเนี่ยจะเอาชนะนิโคแล้วก็หวังลึกๆว่าสิบล้านบาทคนต่อไปจะตกเป็นของเขานะครับโอ้โหก็ต้องรอเอาใจช่วยซุปเปอร์เล็กนะครับว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าจะสามารถป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทได้ไหมนะครับก็ต้องรอพิสูจน์กันนะครับ ส่วนแฟนมวยคิดอย่างไรคิดว่าสองซุปเปอร์แห่งเมืองไทยจะเป็นแชมป์โลกวันทั้งคู่ได้หรือเปล่านะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับติดตามสาวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปตามกันได้ที่แอดไลน์ พี วาย ยี่สิบสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม